สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ StartYup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่าน แหม่แน่นอนยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมี Infinity Podcast นะคะ แล้วก็พี่โสภณ โสภณ ศุภมั่งมีแห่ง Busy Rabbit จ้า
สวัสดีเจ้า
เป็นไงบ้างคะพี่
เป็นยังไงบ้าง
<laughs> แหมหัวเราะแห้งนะคะ ก็คือ เออ work from home แบบว่าเต็ม
อ้าวไหนบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ดีขึ้นแล้วไง
แหมปรากฏว่าที่ทำงานค่ะ มีคนติดโควิด สิบเก้าค่ะ
อ้าวจริง
ก็บอกว่าต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นครั้งแรกแล้วกัน คือเราอะเฮ้ยพูดจริงนะในฐานะองค์กรพี่ เรารอดมานานมาก พอมารอบนี้ปุ๊บนะคะ ก็คือไม่รอดเสร็จ มันทำให้เห็นเหมือนกันนะพี่ คือเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นวิกฤตเนาะ หรือว่า challenge อย่างหนึ่ง ผู้นำองค์กรเนี่ยจะมีการปรับตัวอย่างไร โอ้โห ปรากฏนะคะ เดียนงานหนักกว่าเดิม พี่นึกว่า work from home เออ มากักตัวด้วย นี่คือมากักตัวที่โรงแรมต่างหากเองด้วยนะ
อ๋อ
ก็คือทำงานจากโรงแรม เฮ้ย ดูชีวิตดีแบบนึกออกไหมเหมือนแบบในฝันนะ
ชีวิตดีไหมชีวิตดีไหมชีวิตดีไหม
เป็นไงอะ ก็คือนั่งตรงเก้าอี้กับโต๊ะที่โรงแรมทั้งวัน
<laughs>
คือทำงานแบบ log in clock in ตามเวลางานเป๊ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นอีกตอนคืนก็จะทำงานจะเป็นงานอื่นๆที่เป็นงานจริงๆอะ
เนี่ยส่วนตัว
เราก็แบบ โอ้ my gosh เฮ้ย แต่มันมีความสุขอย่างพี่นึกใจก็คือว่าหนึ่งเราได้เปลี่ยนสถานที่
เออ
คือช่วงนี้เรื่องของเรื่องที่ไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่าเออบ้านเนี่ยมีคนเข้าออกทำบ้านเออมันซ่อมบ้านอ่ะเราก็แบบ
เยอะใช่ไหม อืม
จริงๆอยู่คนเดียวแหละแต่ว่าเผอิญซ่อมบ้านแล้วมันฝุ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะได้โอกาสว่าที่คณะมีคนติดโควิดก็เลยมากักตัวพอดีนะคะ
อืม อืม
พอกักตัวนอนโรงแรมเฮ้ยมันเป็นฟีลกู๊ดอยู่นะแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะออกจากโรงแรมอะไรอย่างงี้ด้วยนะพี่มันคือมันก็มีความสุขแบบอยู่คนเดียวเตียงนอนใหญ่ๆนะคะเออแบบฟีลกู๊ดเลยเข้าใจเหมือนเป็นครั้งแรกจะเข้าใจคนที่แบบเป็นทำงานออฟฟิศจริงๆอ่ะเออเพราะงานของเราจะไม่ได้เป็นแบบเวลาเป๊ะๆขนาดนั้นอันนี้พูดถึงงานอาจารย์มหาลัยอย่างงี้เนาะแต่ว่าเออพอเรามีแบบตื่นเต้นมากที่แบบเราแบบเป๊ะๆแล้วแบบเออรู้สึกดีพี่พุ่งตรงแปลกดี
อืม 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 อืมเราได้ไปนอนโรงแรมเนาะ
เออนอนโรงแรมแต่จ่ายเองนะคะไม่มีคนจ่ายให้ถามพี่โสพลเป็นไงบ้าง
<laughs> อ๋อ โอเค ของผมเหรอครับก็ก็ดีมีเพื่อนมาจากกรุงเทพเนาะก็มาเที่ยวมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ขึ้นมานานก็มานั่งคุยก็เป็นคนที่ทำ Busy Bee Platform ด้วยกันนี่แหละแล้วก็ทีนี้ก็แบบเออมานั่งคุยไอเดียกันเราก็พยายามจะก็จะปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มถึงจุดอิ่มตัวเนาะเราก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็มานั่งคุยไอเดียกันก็ยังไม่ตกผลึกแต่ก็ดีเหมือนได้ catch up อะคือไม่ได้เจอกันเป็นปีอะน้องหมีขนาดคนที่เป็นหุ้นส่วนกันนะคือคุยซูมกันแบบตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยกว่าจะได้เจอกันโอ้โหนานนานแล้วก็เนี่ยก็มาเจอกันเมื่อวันก่อนก็แบบเออได้นั่งคุยกันก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีก็ทุกคนก็ได้ฉีดวัคซีนนี่ผมได้ฉีดเข็มสามไปวันนี้เองนะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้สึกอะไรสักอย่างอืมไม่ไม่มี
อืม อ่าเดี๋ยวดูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้
อ่ะเอาพรุ่งนี้เหรออ่ะรอ
<laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้ยังชิวๆอยู่
อ่ะ เอาวันนี้ชิวๆใช่ไหมงั้นพรุ่งนี้รอดูแล้วกันแต่ว่าก็เนี่ยครับก็ถือว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีที่คนเริ่มได้ฉีด
<laughs> อืม
กันเยอะขึ้นเนาะเห็นตอนนี้มีเริ่มแบบมี walk in เยอะขึ้นแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยใช่ไหมครับก็ถือว่าถือว่านี่เป็นเรื่องดีก็หวังว่าคนจะเข้าไปฉีดกันเยอะแล้วก็ทำให้มันป้องกันได้เยอะขึ้นเนาะครับผม
แต่ท่านอย่าชะล่าใจไปนะคะ ขณะนี้คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยที่เรียนสังกัดก็เริ่มพูดถึงเข็มสี่เรียบร้อยนะ
แล้วเข็มสี่แล้วโอ้โห
คือสรุปอย่างนี้พี่ เรื่องของเรื่องนะ ตราบใดที่โควิด สิบเก้า มันยังอยู่ นี่ก็ใช่เราจะฉีดไปเรื่อย แต่มันจะมีผลต่อร่างกายไปเรื่อยนะ นี่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าแบบเหมือนเราเอาสารแปลกปลอมเข้าร่างกายเนาะ ในระยะยาวเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์
อืม
แต่คือเนื่องจากทุกคนต้องฉีด เราก็จะกลายเป็นเหมือนกับมนุษย์ Transformer แบบเดียวกันนะคะ
อืม
เออ ประมาณก็ทำใจไป
โอเค
ทำใจ มันก็คือการเปลี่ยนแปลงอืม
ใช่ ก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันต่อไปอ่าน้องหมีวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน
นะ วันนี้พี่โสภณเอาเรื่องราวของคนคนเดียวที่สร้างเงินเป็นมูลค่า เราต้องบอกว่าเป็นพันล้านเหรียญได้เนาะ ต้องบอกเช่นนี้ว่าบริษัทบริษัทหนึ่งเวลาที่จะมีมูลค่ามากขนาดเนี้ย อุ้ยอย่างน้อยแบบเลวร้ายที่สุดนะ ต้องมี co-founder สักสองคนขึ้นไป
อ๋อมันต้องมีเยอะกว่านั้น
เออ
<laughs> กว่าจะทำธุรกิจขึ้นมาได้สักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วก็ก็จะมาคุยกับทุกคนเนาะเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่า
อืม
Eric Barone นะครับก็ถ้าสมมุติใครเคยเล่นเกม Stardew Valley ก็อาจจะเคยได้ยินชื่อของผู้ชายคนนี้แต่ว่าถ้าสมมติใครยังไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันเนี้ยเขาทำยังไงจนถึงแบบสร้างเกมอันเนี้ยขึ้นมาได้เนาะครับโอเคน้องหมีเคยรู้จักไหม Stardew Valley
เอาละพี่โสภณเนี่ยหลังๆถามอะไรแล้วน้องหมีจะแบบเหมือนกับเออเหลอไปเลยนะ คือไม่รู้จักจริง
อืมอืมอืม
แต่ว่าเราอยากถามพี่โสภณหน่อยว่ามันเล่นยังไง เล่าให้ฟังแล้วมันสนุกยังไงคะเกมนี้
อ่าโอเคโอเคเฮ้ยคือผมเป็นเด็กยุคเก้าสิบแล้วกันคือโตมากับ
อืม
Harvest Moon น้องน้องหมีรู้จัก Harvest Moon ไหม
อ่า นี่เคยได้ยิน
อ่าโอเค Harvest Moon ก็เป็นคลาสสิกของเกมปลูกผักใช่ไหมเกมปลูกผักทำฟาร์มอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะผมอยู่ช่วงมัธยมสองมัธยมสามนี่แหละแล้วก็ติดมากนะเกมเนี้ยคือแบบว่าเล่นทั้งวันทั้งคืนแล้วก็พยายามจะจีบสาวห้องสมุดให้ได้
<chuckles>
<laughs> ก็คือ อันนั้นคือ mission ของตัวเองในในจังหวะนั้นข้อดีของเกมอันเนี้ยครับ Harvest Moon ในสมัยนั้นนะก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในตัวละครเนาะที่อยู่ในเกมก็ทำให้เราเห็นถึงการพัฒนาของตัวละครไปเรื่อยๆเนี่ยครับว่าตัวละครของเราอ่ะก็มีแบบเอาของขวัญไปให้นู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยก็ระหว่างวันก็ทำฟาร์มไปตกปลาทำ mission นู่นนั่นนี่ไปแล้วก็มันเป็นเกมที่สนุกมากผมเล่นแล้วติดมากคือโอ้โหเล่นแบบนานอะไม่รู้แบบกี่เดือนเป็นปีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลังๆมาครับเขาก็จะพยายามสร้างเวอร์ชันใหม่ๆของ Harvest Moon ขึ้นมาตืดๆๆๆเนาะแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีเหมือนเวอร์ชันแรกมันไม่คลาสสิกมันแบบตัวละครมันดูเปลี่ยนไปเนื้อเรื่องมันก็ดูแปลกๆอย่างเงี้ยครับมันเหมือนเกม Harvest Moon อะออกไป lose their way อะครับไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆมาเกม Farming ก็เลยกลายเป็นแบบง้องแง้งอะคือผมก็จะไปเล่นอย่างสมัยก่อนก็จะเล่นแบบตอนที่ iPhone ออกมาแรกๆก็จะมีพวกแบบ Hay Day อะไรเงี้ย Hay Day ก็จะเป็นแบบปลูกผักแล้วก็เอาผักไปขาย อะไรพวกเนี้ยคือแบบงี่เง่างี่เง่าหน่อยแล้วกันมันมันแบบไม่ได้มีอะไรเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยหลังๆมาเกมปลูกผักเนี่ยทำฟาร์มเนี่ยมันก็เลยหาไม่ค่อยได้ก็เนี่ยก็มี Stardew Valley ออกมา Stardew Valley เนี่ยออกมาปีประมาณปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นี่แหละครับคือผมก็ติดตามมาโดยตลอดเนาะจนตอนนั้นซื้อบน Steam เสร็จปุ๊บก็ซื้อบนถ้าจำไม่ผิดซื้อบน Mac แล้วก็ซื้อบน iOS ก็ซื้อก็เล่นมาโดยตลอดเลย Stardew Valley ซึ่งตอนที่ผมซื้ออะผมไม่รู้นะว่าที่จริงแล้วอะคนที่สร้างอะคือใครแต่ว่าผมชอบมากเพราะว่า Stardew Valley เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่แบบว่าเบื่อกับงานที่ทำอยู่เป็นประจำแล้วกันคือแบบตัวละครเริ่มต้นมาก็คือแบบอยู่ใน corporate องค์กรใหญ่อะไรเงี้ยครับตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบถูกกลืนกินไปในโลกของทุนนิยมอะไรประมาณนี้สักสักพักหนึ่งเขาก็ได้จดหมายฉบับหนึ่งมาจากคุณปู่ว่าเออเนี่ยเขาคุณปู่เนี่ยได้เสียชีวิตแล้วก็ทิ้งฟาร์มไว้ให้เขาดูแลอะไรเงี้ยครับผมเขาก็อ่ะตัดสินใจลาออกแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่ฟาร์มฟาร์มก็เป็นเมืองเล็กๆครับเป็นเมืองเล็กๆแล้วก็เราก็สามารถที่จะนี่แหละเป็นตัวละครตัวนี้ตื่นมาปลูกผักทำ mission ต่างๆแล้วก็สร้าง character ของตัวเองขึ้นมาเนาะก็คือแบบแปดบิตอะครับเป็นเหมือน pixelated art pixel art อะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยแบบย้อนลงไปในช่วงเวลาที่แบบเรายังเป็นเด็กๆอยู่แล้วมันเฮ้ยมันมันอินอะมันเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็เล่นมาโดยตลอดตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ทุกวันเลยครับก็เลยรู้สึกว่าเออวันนึงอาจจะแบบเล่นไม่เยอะนะอาจจะเล่นแบบประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็แค่แบบวันนึงสองวันในเกมครับเกมวันนึงอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีโดยประมาณเนาะมันเป็นจิตวิทยาด้วยนะคือว่าถ้าถ้ายาวกว่านี้คนก็จะไม่เล่นแต่ถ้าน้อยกว่านี้คนก็จะแบบคนก็จะรู้ว่าสั้นไปอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะเหมือนคล้ายๆกับเล่นวันหนึ่งเสร็จปุ๊บมันจะอยากต่ออีกวันหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะวันในเกมเนาะก็นั่นแหละก็เล่นมาโดยตลอดแล้วก็ได้มีโอกาสไปหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับคนที่ทำเกมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันน่าทึ่งก็เลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันน่าทึ่งยังไงเอริกบาโรนเนี่ยก็คือผู้ชายคนหนึ่งเนาะเขาอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าออเบิร์น
อืม <chuckles>
ในวอชิงตันต้องบอกก่อนคือผมอยู่ที่ซีแอตเทิลนะตอนนั้นผมอยู่ที่ซีแอตเทิลเออร์เบิร์นเนี่ยมันเป็นเมืองแบบชายชายขอบอะตรงนี้ถ้าสมมุติเราเราพูดถึงก็อาจจะประมาณแบบสันกำแพงอาจจะแบบเลยออกไปอีกอะไรเงี้ย
อืม ถ้ากรุงเทพเนี่ยบางคอแหลม
เออ
อะไรแบบเนี้ยไกลๆหน่อย
เออมันมันคือแบบมันไกลๆคือมันจะมันจะธรรมชาติธรรมชาติเลยอะแล้วก็เขาเขาเกิดที่แคลิฟอร์เนียแต่ว่าครอบครัวของเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กก็คือเขาก็เติบโตที่นี่แหละก็เหมือนคล้ายๆแบบเป็นเป็นเด็กชนบทคนหนึ่งหรอกถึงแม้ว่าจะอยู่ในรัฐวอชิงตันก็ตามว่ารัฐวอชิงตันก็ใหญ่นะแต่ว่าเขาก็ยังเป็นเด็กชนบทอยู่เติบโตมาเป็นเด็กที่ฉลาดแต่ว่าก็เก็บเนื้อเก็บตัวครับไม่ค่อยไม่ค่อยพูดพูดไม่ค่อยเก่งแล้วก็ถ้าสมมติแบบเวลาเดินบนถนนเงี้ยคนก็จะแบบก็จะมองผ่านก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบโดดเด่นอะไรประมาณนั้นเท่าไหร่ก็ชอบเล่นเกมชอบเล่นคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็กแล้วกันเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นช่างอ่ะเป็น
อืม
technical อะไรเงี้ยก็จะชอบสอนให้เขาแบบคิดแบบทางเทคนิคมีตรรกะของตัวเองอะไรเงี้ยเวลาคิดคำนวณส่วนคุณแม่เป็นศิลปินก็คือศิลปินก็เป็นแบบคนวาดรูปชอบวาดรูปอะไรเงี้ยครับคือของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับส่วนผสมระหว่างสองด้านนะครับระหว่างทาง technical แล้วก็ทางด้าน art พอโตมานะครับในช่วงประมาณมัธยมปลายอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเข้าไปสู่วงการของดนตรีเนาะเขาชอบเล่นดนตรีชอบแบบ compose เพลงอะไรเงี้ยครับทำวาดรูปเขียนหนังสือเล่นเกมแล้วก็ ช่วงหลังเลิกเรียนก็จะไปทำงานที่ร้าน Pretzel เนาะ Auntie Anne's ก็ทำ Pretzel ไปแล้วก็ไปเจอแฟนของเขาชื่อแอมเบอร์ตอนนี้ก็ยังคบกันอยู่นะตอนนี้เขาอายุประมาณสามสิบกว่าละก็ยังคบกันมาถึงตอนนี้เนาะก็พอเรียนจบมัธยมปลายก็อยากไปเรียนต่อเป็นคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ก็คือเป็นเรียน computer science นั่นแหละที่ University of Washington Tacoma ของผมเนี่ยเรียน University of Washington Seattle เนาะ Seattle เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง Tacoma ก็อยู่ตรงใต้อันนี้ครับเขาจบมาจบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนความฝันของทุกคนนะคือจบสาย computer science มาก็อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ป่ะอยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปสมัครงานหลายๆที่ครับเขาก็ถูก reject หมดเลยไม่รู้ว่าถูก reject เพราะอะไรนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ว่าจะสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่ได้งานอะไรเงี้ยครับเพราะถูก reject หมดแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าวิธีเดียวที่จะทำให้ได้งานนะเขาก็คือคิดแบบ logical เนี่ยเนาะคือแบบวิธีเดียวที่จะทำให้ได้งานก็คือการฝึกปรือฝีมือของตัวเองให้เก่งขึ้นฝึกปรือยังไงอะฝึกปรือก็คือแบบเขารู้สึกว่าเอ้ยแบบงั้นก็สร้างโปรเจกต์ side project ขึ้นมาเล็กๆแล้วกันแบบเพื่อที่จะทำให้แบบการเขียนโค้ดของเขาเก่งขึ้นเขียนโปรแกรมของเขาเก่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เขาตกเติบโตมาช่วงแบบเก้าสิบเหมือนกันเนาะก็มีเกมอันนึงที่เขารู้สึกว่าเขาชอบมากในตอนที่เป็นเด็กเนี่ยก็คือเกม Harvest Moon นี่แหละตอนนี้ผมเล่นเล่นเดียวเกมเดียวกันเลยแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบมันอ่ะมัน lost their way แล้วก็คือแบบมันรู้สึกว่ามันมันมันเสียไปนานละ character ของตัว Harvest Moon เนี่ยมันเสียไปแล้วเขาเลยรู้สึกว่าเอออยากจะสร้างมันใหม่ขึ้นมาแล้วกัน remake Harvest Moon ขึ้นมาในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็น side project ขึ้นมาเป็น side project ที่เขารู้สึกว่าตอนแรกๆอ่ะมันแบบไม่ได้มีอะไรนะมันก็จะเป็นตัวละครตัวนึงแล้วก็เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยครับที่โล่งๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆสร้างแบบเออโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้มาทำเป็นคล้ายๆกับว่าเออปลูกผักได้แล้วกันอะไรเงี้ยครับเขาก็ค่อยๆค่อยๆสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีแผนอะไรชัดเจนเลยนะก็คือแบบก็พึ่งพึ่งพาสัญชาตญาณรู้เลยว่าอันไหนที่สำคัญก็จะทำต่ออันไหนที่สำคัญก็จะทำต่ออะไรเงี้ยเขาก็เริ่มสร้างกลไกทำฟาร์มขั้นพื้นฐานขึ้นมาพืชผักต่างๆปศุสัตว์แร่ธาตุเนาะต่างๆนานาคือแล้วก็เขาก็จะค้นคว้าด้วยนะว่าแบบผักแต่ละอย่างเนี่ยใช้เวลาปลูกนานเท่าไหร่มันควรจะเป็นเท่าไหร่ในเกมเอ่อแร่ธาตุต่างๆที่หาได้ตามการขุดในถ้ำหรือว่าอะไรเงี้ยมันควรจะหายากประมาณไหนการขุดเท่าไหร่มันถึงมันถึงจะได้มันต้อง random เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับการเลี้ยงสัตว์ต่างๆอะไรครับมีโอกาสที่จะเอ่อสูญเสียเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยคือแบบทุกอย่างอ่ะคือเขาเขา calculate หมดเลยแล้วก็เขาก็จะเริ่มทำเพลงด้วยตัวเองหลังจากนั้นก็ทำแบบ pixel art ด้วยตัวเองก็คือแบบนั่งวาดเองอะไรเงี้ยครับทุกวันก็จะแบบตื่นมาเออนั่งวาด character เองบางบางวันก็แบบเออทำเพลงเองอะไรเงี้ยครับคือทุกอย่างอ่ะเขาทำเองหมดเลยน้องน้องหมีซึ่งมันแบบบ้ามากคือเราต้องเราต้องคิดถึงความจริงก่อนนะว่าเกมระดับที่แบบ complex ขนาดเนี้ยสามารถที่จะปลูกผักมี character ที่ซับซ้อนคือแต่ละ character แต่ละตัวก็จะมี backstory ที่ซับซ้อนในแบบของตัวเองเนาะก็จะมี backstory ว่าบางคนแบบเป็นทหารเก่าที่ผ่านสงครามมาอะไรเงี้ยครับต้องนอนอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยคือ story ของแต่ละคนตัวละครแต่ละคนก็จะลึกมากเลยนะแกะหอมใหญ่อะครับก็คือเราจะค่อยๆลอกเปลือกไปทีละนิดทีละนิดจนเราได้รู้จัก character ตัวนี้จริงๆว่าเฮ้ยแบบ backstory ของ character แต่ละคนอะมันเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขียน character ของแต่ละคนอะขึ้นมาด้วยตัวเองทั้งหมดเลยแล้วก็ บทสนทนาต่างๆนะครับเขาก็จะเขียนเองซึ่งคิดดูนะเกมแต่ละเกมนะครับบางทีมันใช้เป็นร้อยๆคนเลยนะแต่เขาอะทำอยู่คนเดียวตั้งแต่เช้าจนเย็นจนคือแบบทำมันเหมือนตัวเองก็อินกับโปรเจกต์ด้วยเนาะพอทำไปเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มอินเข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแอมเบอร์ครับคนที่เป็นแฟนก็จะบอกว่าเออเนี่ยแบบต้องคอยหยุดเขาอะครับต้องคอยหยุดเขาให้ให้มาลุกกินข้าว ให้มาแบบให้มาอาบน้ำให้มาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่หน้าคอมตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาก็นั่งหน้าคอมจนแบบจนดึกอ่ะสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยบางวันก็สิบสองชั่วโมงทำงานที่หน้าคอมเสร็จปุ๊บคนก็อาจจะมีคำถามเนาะเออแบบมึงเอาอะไรกินวะ เพราะว่าไม่ทำงานใช่ไหมไม่ใช่ครับคือแบบพอเขาทำทำงานตรงเนี้ยทำเกมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปทำพาร์ทไทม์ที่โรงหนังก็คือแบบเป็นพนักงานขายตั๋วนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยที่โรงหนังแถวบ้านเพื่อที่จะเอาเงินเหล่านั้นนะครับมา support ตัวเองแล้วก็ก็อยู่กันกับแอมเบอร์เลยครับส่วนแอมเบอร์ถ้าจำไม่ผิดเรียนเกี่ยวกับพืชกับอะไรพวกนี้มาด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เขาก็จะได้ความรู้จากตรงนั้นมาด้วยก็ประมาณนั้นคือวงจรของการทำงานบารอนก็อาจจะประมาณว่า ทำให้มันเสร็จบางส่วนก่อนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บก็ไปทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นเสร็จปุ๊บก็ค่อยกลับมาทำอันแรกอย่างเช่นว่าวันนี้ออกแบบ character ตัวหนึ่งเนาะเสร็จละประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคดูดูโอเคละเขาก็จะไปทำ character ตัวที่สองหรือไม่ก็อาจจะไปพรุ่งนี้อาจจะไปแต่งเพลงตืดตืดตืดไป สามสี่ วันเสร็จปุ๊บเขาก็จะวนกลับมา character ตัวแรกถ้าวันที่เขากลับมาแล้วเขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เขาจะเริ่มทำใหม่หมดเลย
อื้อฮือ
มันมีคือแบบลบเออลบทิ้งนะแล้วก็ทำใหม่หมดแต่ถ้าสมมุติว่ามันใช่เขาก็จะรู้สึกว่าอ่ะโอเคงั้นก็บิวต่อให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับคือเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือแบบสร้างไปทำอย่างอื่นต่อแล้วก็กลับมาลงรายละเอียดถ้าสมมติว่าสิ่งที่เขารู้สึกมันไม่ใช่ก็จะเริ่มใหม่หมดเลยเขาใช้เวลาสี่ปีครึ่งในการสร้างเกมเกมนี้โดยที่ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครเลยก็คือถ้ามีบั๊กหรือว่าถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นที่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เขาไม่เคยโพสต์ถามคนบนบอร์ดไม่เคยโพสต์ถามใครเลยไม่เคยแบบส่งอีเมลถามคนนั้นคนนี้เลยเขาจะพยายามแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองทั้งหมดเลยคือแบบจะไปหาข้อมูลบนเว็บไซต์หรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมาลองแก้แก้เองแก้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 จนสามารถที่จะแก้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันทำให้เห็นว่าแบบเฮ้ยมันมันสุดยอดมากนะคือคนคนนึงอ่ะมันจะต้องทุ่มเทมากขนาดไหนอ่ะที่จะทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับเขาบอกว่า เขาจะเริ่มแบบวาดแบบ pixel art อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเริ่มทำแรกๆเสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่า character ตัวหลังๆอ่ะมันเริ่มดีกว่าตัวแรกเขาก็จะต้องมากลับมาแก้ตัวแรกใหม่เพื่อที่ทำให้ตัวแรกเนี่ยดีเท่ากับตัวหลังแล้วพอไล่ทำตัวหลังไล่ทำไปเรื่อยๆจนถึงตัวหลังมันก็จะดีมากกว่าเวอร์ชันสองที่เขาแบบทำใหม่ก็คือแบบเหมือนคล้ายๆอย่างเงี้ยครับมัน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 วนอยู่อย่างเงี้ยบางวันแบบทำแค่ทรงผมอะทั้งวันอะคือแบบนั่งทำตัวละครตัวแรกอะไรเงี้ยครับทั้งวันแค่ผมเส้นเดียวบางเส้นอะไรเงี้ย pixel art แค่นั้นเลยก็คือแบบเขาอยากจะทำให้ตัวละครเหล่าเนี้ยมันดูมีชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยครับทำให้ตัวละครเหล่านี้มีเรื่องราวของตัวเองทำให้คนที่เล่นน่ะอินกับกับเรื่องเหล่านี้อะไรเงี้ยครับผมก็ตอนที่ก่อนจะเปิดตัวเนาะคือเขาเปิดตัววันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันสิบหก สองพันสิบหกช่วงนั้นนะครับคือก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยคือเขาได้เซ็นสัญญากับ Chucklefish Chucklefish ก็เป็นสตูดิโอเกมเนาะก็ Chucklefish เนี่ยเขาจะดูดูแลเรื่องแบบการโปรโมชั่นเรื่องราว marketing อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก่อนที่จะเปิดตัวน้องหมี หลายเดือนนะ ประมาณ สามสี่ เดือนก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยเขาก็เริ่มแบบใจเสียเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเล่นมา สี่ ปีครึ่งแล้วอะน้องหมีจนจนเอียนอะจนรู้สึกว่าแบบผมมันเฮ้ยแล้วมันแล้วมันสนุกจริงเปล่าวะอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบตั้งคำถามกับตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยมันสนุกจริงหรือเปล่าวะเพราะว่ามันไม่เคยมีคน
อืม <chuckles>
test ไงมันไม่เคยมีคนได้เล่นขนาดสตูดิโอที่เซ็นสัญญากับเขาก็ยังไม่เคยได้ test เลยอะแล้วก็แบบคือแม่งโคตรอินดี้ขนาดไหนแฟนแอมเบอร์อะไรเงี้ยก็เล่นบ้างแต่ก็ก็ให้ feedback แบบปกติทั่วไปอะคืออย่างถ้าคนไม่อินเนาะคนที่ไม่ได้เล่นเกมอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออเออก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมันไม่ได้มีคนที่ได้ feedback ของเรากับเขาจริงๆเขาก็เลยใจเสียละก็เหมือนคล้ายๆกับแบบเฮ้ยหรือกูแบบบ้าไปวะว่าคิดไปเองหรือเปล่าวะที่แบบจะทำมาถึงตัวนี้อะไรเงี้ยจะปล่อยเกมอันนี้ให้คนอื่นใช้จริงๆเหรอซื้อจริงๆเหรออะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าลองจินตนาการดูสิว่าคุณเล่นเกมเนี้ยมาแล้วทุกวันสี่ปีครึ่งตลอดทั้งวันผมผมเบื่อมันมากเลยผมมองไม่ออกเลยว่าเกมมันดีหรือไม่ดีที่จริงแล้วผมคิดว่ามันไม่ดีซะด้วยซ้ำแล้วก็แถมไม่พอเนี่ยบางวันก็เจอพ่อแฟนพ่อแม่แฟนนะครับที่แบบกดดันอ่ะคือเข้าใจไหมว่ามีคือเราเป็นผู้ชายเนาะแล้วก็แฟนอะไรเงี้ยก็ทำงานของเขาไปแล้วเราอ่ะทำอะไรอ่ะทำเกมทำมาสี่ปีครึ่งแล้วอ่ะมันยังไม่ได้ขายเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็คนอื่นก็จะถามว่าเอ้ยเป็นไงบ้างแบบเออเกมเป็นไงได้ขายหรือยังนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกกดดันเข้าไปอีกเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนโดนถากถางหรืออะไรนะเขาเขาไม่รู้สึกว่ามันอย่างนั้นแต่ว่าเขาแค่แบบ lose confidence อะเหมือนนะครับกับว่าตัวเองไม่ไม่ได้มีความมั่นใจกับเกมนี้อีกต่อไปอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมแต่ละเกมนะครับก่อนที่มันจะปล่อยเนี่ยมันต้องมีการ play test ก่อนก็คือที่จริงกระบวนการของมันนะมี play test ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือแบบทำมานิดหน่อยก็เริ่มมี play test ก็คือแบบมีคนเล่นจริงแล้วก็มี feedback loop กลับไปอะไรเงี้ยเพื่อที่ทำให้เกมมันน่าสนใจมากขึ้นเอ่อแต่ว่าของเขาไม่มีเลยจนกระทั่งไม่กี่เดือนก่อนที่จะเปิดตัวก็เขาก็บอกว่าเออก็ มันมันน่าจะพร้อมในระดับหนึ่งแล้วล่ะก็ Chucklefish ครับที่เป็นสตูดิโอเนี่ยก็เลยไปเอาคนที่เล่นเกมบนแพลตฟอร์ม Twitch มา Twitch ก็เป็นแพลตฟอร์มเกมเนาะวิดีโอสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยก็ไป contact มาสามคนแล้วก็มาเล่น Stardew Valley ก็ตอนนั้นเองนะครับที่เขาได้ confidence กลับมาก็คือว่าคนที่เล่นเกมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสนุกมากเลยมันเป็นเกมที่เราแบบโหยหาอะไรเงี้ยครับคนที่เล่นก็จะอินอินแล้วก็จะแบบแต่ละคนนี่เล่นแบบหลายร้อยชั่วโมงอ่ะต่อก่อนที่จะแบบก่อนที่เอาปล่อยมันออกไปอะไรเงี้ยครับก็ให้
อืม
feedback บารอนมาโดยตลอดแล้วก็วันที่ออกเขาก็ก็ที่จริงก่อนวันออกเนี่ยมันมี bug อันใหญ่ที่แบบทำให้เกมเล่นไม่ได้เลยนะแต่ว่าบารอนก็คือเขาบอกว่าเออก็ก็แก้ให้เสร็จนั่นแหละแต่ว่าก็ปล่อยออกมาจนกระทั่งพอปล่อยเสร็จปุ๊บอ่ะสองสัปดาห์ครับขายได้ ห้าแสน ก๊อปปี้คือมันไม่ธรรมดานะ ห้าแสน ก๊อปปี้นี่คือถือว่าเยอะมากสำหรับเกมที่มันเป็นอินดี้ที่แบบไม่มีใครรู้จักเลยอะไรเงี้ยครับไม่มีคนไม่ใช่แบบค่ายใหญ่ๆอย่าง
อืม
อี เอ Sport หรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบเป็นค่ายใหญ่ๆที่ทำเกมเนาะก็มันมันประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วก็ภายในเวลาประมาณเดือนกว่าๆก็แตะล้านแตะล้านก๊อปปี้แล้วก็ทำให้ยอดขายของเขาพุ่งขึ้นสูงหลังจากนั้นเป็นต้นมารีวิวจากหลายๆแพลตฟอร์มก็ได้สิบเต็มสิบมาโดยตลอดแล้วก็ เขาก็ยังไม่หยุดนะ คือปล่อยเสร็จปุ๊บเนี่ย คนก็จะ feedback ใช่ไหม เขาก็จะแก้ bug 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 คือแบบอัปเดต อัปเดต อัปเดตแบบเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนแบบคนที่เล่นเกมอ่ะ บอกว่าคิดเงินเถอะ คิดเงินไอตัวอัปเดตที่แบบคุณอัปเดตมาให้เราเถอะ เพราะว่ามันอัปเดตมาเยอะเหลือเกิน คือต้องร้องขอว่าคนที่คุณ คืออัปเดตฟรีด้วยนะ ไม่ ไม่คิดตังค์เพิ่ม อัปเดตฟรี แบบมีตัวละครใหม่ มีแบบเรื่องราวใหม่ มี backstory ใหม่ มีแบบเกมใหม่ มีอะไรเงี้ย คือเขาอัปเดตให้หมดเลย แล้วก็จนคนเล่นเกมบอกว่า เอ้ยเนี่ย ขอคิดเงินได้ไหมอะไรเงี้ย ขอจ่ายเงิน <laughs> อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ไม่เอา เขาก็บอก เออเนี่ย ไม่เป็นไร เพราะว่าเขา เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำ พอปี สองพันสิบเจ็ด ปุ๊บ อ่ะ ก็เริ่ม เริ่มปล่อยละ ปล่อยให้ Chucklefish แบบดูแลทั้งหมดอะไรเงี้ย ส่วนตัวเขาก็ step back ออกมา แล้วก็ทำ อาจจะแบบคิดไอเดียใหม่ๆอยู่ เขาก็บอกว่าตอนนี้มีไอเดียเกมใหม่ละ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่ได้ลงตัวว่าจะเริ่มทำเมื่อไหร่ แต่สุดท้ายเขาก็ยังจะเริ่มทำเองอยู่ สุดท้ายเกมต่อไปทั้งหมดเขาก็ยังจะทำเองตั้งแต่ต้นจนจบ อะไรอย่างนี้ นี่ก็คือสิ่งที่เขาเป็นเนาะ Eric Barone แล้วก็ตอนนี้ก็ขายได้เป็นพันล้านละ ก็ตอนนี้ก็เกมต่อไปอะครับ ความกดดันมันก็น้อยลง แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ดีเท่าเกมแรก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหรอก เขารู้สึกว่าอย่างน้อยอะมันทำให้เขาได้ explore possibility มากขึ้นในเกมถัดไปอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่ใช่ตรงกับ Stardew Valley ซะทีเดียว แต่ว่าก็จะเป็นเกมอาจจะมีความเชื่อมโยงกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เขาก็ใบ้ๆมานิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมีอะไรเยอะ ก็ผมก็รอเล่นเกมต่อไปของเขาอยู่นะ รอซื้อทุกแพลตฟอร์มเลย นี่แหละ Eric Barone เนาะของ Stardew Valley
อื้อฮือ คือฟังตรงนี้นะคะ มีความ stun ตั้งแต่โอเค คนหนึ่งคนจะสามารถสร้างอะไรที่พูดพูดตรงๆนะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มาก ถึงแม้คนจะพูดถึงว่าโอ้
อืม
มันก็คือเกมเกมหนึ่งแบบว่าคนอีกสมมุติเป็นพันล้านคนยังไม่รู้จักนี่แบบไม่เหมือน Facebook แต่อย่าลืมนะว่าสิ่งสิ่งนี้มันเกิดจากคนคนเดียว คือจริงๆเคยคุยกับต้องบอกว่าเป็นเป็นทีมเหมือนกันนะคะจากอังกฤษเนี่ยพูดถึงเรื่องการทำเกม เขาก็เล่าอย่างละเอียดเลยว่ามันยากยังไง เพราะว่าหนึ่งคุณจะทำเกมได้เนาะอ่ะหนึ่ง coding คุณต้องเป็นใช่ไหมคะ
อืม
ประการถัดไปคือเขาบอกว่าตัว character แต่ละตัวเนี่ย การวาดรูป การทำรูปให้สวย หรือการแข่งขันทางเชิง graphic design เนี่ยสำคัญมาก แล้วอย่าลืมว่าพอพี่เล่ามาเนี่ย มันก็มีอีกเรื่องคือ storytelling ของมัน อันนี้สามอย่างแล้วนะ
อืม
แล้วมันอยู่ในเนี้ยในคนคนเดียว
เพลงอีกนะ โอ้โห แบบ ถ้าสมมติน้องหมีไปฟังเพลงนะ
<laughs>
มันจะมี
อืม
มันจะมีช่วง Winter Fest อะครับ ช่วง Win- ช่วงแบบเทศกาลฤดูหนาวอะไรเงี้ย เพลงแบบ โอ้โห เพลงโคตรเพราะอะ น้องหมีต้องแบบไปฟัง คือแบบ โอ้โห แม่งโคตรอินอะ ผมโคตรชอบ คืออันนี้อีกก่อน มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเกมเนี่ย พอมันออกมาเสร็จปุ๊บ หลังจากที่มันเริ่มดังอะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ปุ๊บเนี่ย แล้ว สองพันสิบเก้า มันโควิดเนาะ คนใช้เกม Stardew Valley นะครับ เป็นที่พึ่งพิงทางใจนะ เหมือนคล้ายๆทำให้ตัวเองอะมีความสุขมากขึ้นน้องหมี คือเล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลาย เล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้พักผ่อนทางจิตใจอะไรเงี้ย คือเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเกมเนี่ยมันมีคุณค่าของมันจริงๆ
อืมนะคะ
อืม
พูดได้เลยว่าอย่า คิดว่าคนหนึ่งคนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ <chuckles> ก็คือ
อืม
แต่ว่าจริงๆนะต้องนึกถึงว่า skill เนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งข้อนี้สำคัญมากเลย มันรุ่งอรุณแห่งการเปลี่ยนแปลงหนังสือของเอ่อคุณรวิศหาญอุตสาหะเนี่ย
รวิทย์
เขาก็จะบอกอันหนึ่งเหมือนกันว่า เอ้ย คนเป็นผู้นำเนี่ย หรือว่าองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย มันควรจะมีคนแบบไหน หรือว่าคนที่เป็นผู้นำอ่ะ ควรจะมี characteristic แบบไหน ต้องบอกว่าอย่างกระทาชัยในคนนี้นะคะ คนสร้าง Stardew Valley เนี่ย คือเรารู้สึกว่าเขามีหลายอย่างอยู่ในตัวคนคนเดียวกัน ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่หายากมากนะ เขาถึงบอกว่าจริงๆ co-founder บริษัทหนึ่งไม่ควรจะมีสองคน เพราะเดี๋ยวโหวตแล้วเป็น ห้าสิบห้าสิบ เนาะ แต่ควรจะมีประมาณสามคนเพื่อให้ตัวเวทมันสมมติสอง
อืม
สองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง อะไรแบบเนี้ย แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนเนี้ยน่าสนใจมากที่มีคนสามคนแล้วกันในมุมมองของเรานะคะ รวมอยู่ในตัวคนคนเดียว ซึ่งมันน่าสนใจนะ
อืม
พี่ว่าจริงๆทำอีก episode หนึ่งได้เลยว่า background เขาโตมาเป็นคนแบบไหน หรืออันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถบอกได้เลยว่านี่แหละ เนี่ยคือสิ่งที่เป็น American Way เออ หมายความว่ากระบวนการคิดกระบวนการศึกษาสิ่งที่มันตบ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 เข้ามาจนโตขึ้นในลักษณะเช่นเนี้ย ถ้าเอาคนคนนี้ไปเกิดในภูมิภาคอื่นหรือที่อื่นน่ะ เขาจะถูกสกัดกั้นเออ
จะเป็นยังไง
เขาจะถูกสกัดกั้นไหมอืม
จะเป็นยังไงใช่ไหมผมว่าไอ้ตัวไอ้ตอนที่เริ่มทำอ่ะ ตั้งแต่สี่ปีเนี่ย คือแล้วแล้วพ่อแม่คือแบบยอมให้ทำได้เนี่ย
อืม
คือแบบ
<chuckles>
ต้องคิดดูนะว่าวัฒนธรรมมันมันขนาดไหนน้องหมี ถ้าสมมติยังเป็นบ้านเราเนี่ย ผมนั่งอยู่บ้านสี่ปีครึ่งนั่งอยู่ในห้องอยู่คนเดียวสิบสองชั่วโมงอ่ะ พ่อแม่ยังด่าตายนะ
อืม
คือแบบเออ เอาอย่างนี้จริงๆ คือแบบว่า เฮ้ย มัน มันไม่ใช่ว่าทุกที่จะทำได้แล้วกัน ผมเชื่อนะ
You own your own destiny มากนะคะ แบบ you own your destiny แบบ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะ คือหนึ่งในช่วงที่บอกว่าทำวันละสิบสองชั่วโมงนี่คือเป็นผีบ้ามากนะ คือมีความ
เออ เป็นผีบ้านะ
เออเป็นผีบ้าเลย แต่ว่าหลังจากนั้นงานที่เขาไปทำอ่ะ มันคืองานแบบที่ไม่ต้องมีนึกออกไหมคะ เป็นไม่ใช่ white collar job อ่ะ ก็คือเป็นงานที่ไปอยู่กับโรงภาพยนตร์
อืม
ซึ่งมันมันคนละแนวเลย แต่เราคิดเอาเองนะว่าน่าจะเป็นงานที่เหมือนเขาไปต้องการจะมีความรับผิดชอบอื่นใดเยอะมากอ่ะ คือให้มันพอประทังชีวิตเนี่ย
อืม
และอาจจะเป็นลักษณะคล้ายกันพอเชื่อมโยงไปเรื่อยเนาะ เราก็นึกถึงอีลอนมัสที่แบบลองทดลองใช้ชีวิตแบบในราคาถูกอะ เพื่อจะดูว่าตัวเองถ้าแบบต้องทำสตาร์ทอัพอะจะสามารถทนได้ไหม
อืม
คือรู้สึกว่าในพื้นฐานบางอย่างหลักการของคนคนนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเนาะ แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าใครที่จะไปเลียนแบบหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเราคิดว่าตรงนี้มันน่าสนใจว่าทำอย่างไรให้คนคนนึงมีความเชื่อ และอาจจะศรัทธาในความเชื่อมากพอ คือสี่ปีครึ่งเนี่ย พุ่งตรงมันคือการเรียนปริญญาเอกอีกใบหนึ่งอะ เออ
<laughs> แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำด้วยนะว่าตัวเองมันจะขายได้หรือเปล่าน้องหมี
ใช่
มันต้องมีความเชื่อขนาดไหนในตัวเองที่แบบว่าเฮ้ยแบบมันมันไปถึงจุดนั้นอะจริงๆแต่แต่แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมนับถือนะคือนับถือแฟนนับถือนับถือแอมเบอร์ <laughs> คือแบบโอ้โหมึงโอ้โหไม่มันไม่มีผู้หญิงคนคือแบบต้องบอกเลยว่ามันมีผู้หญิงน้อยมากที่จะที่จะทำอย่างนี้ได้ที่จะอยู่อย่างนี้ได้อะน้องหมีเชื่อไหมเพราะว่ามันแบบเราจะเชื่อใจได้ไงว่าแบบสิ่งที่อันนี้คือ
อืม <chuckles>
คนที่เราจะไปฝากชีวิตไว้ได้อะถ้าในมุมนี้นะผมเชื่อว่าแอมเบอร์เป็นคนที่แกร่งมากจริงๆแกร่งมาก
อืม แต่เรื่องนี้นะคะ ประเด็นสุดท้ายที่ทำให้รู้คือ นี่มันคือ big bet นะคะ การพนันครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง
Big Bet ใช่
ซึ่งผลจากสิ่งนี้นะคะ ที่ได้กระทำไป มันได้เปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณไปตลอดกาล อ่ะ พูดกันตรงๆ
อืม
สี่ปีครึ่งนี่ไม่ใช่เวลาน้อยๆของคนนะ ก็ราวเกือบจะกึ่งทศวรรษนะคะ
อืม
อ่ะประมาณนี้
ใช่ครับ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมุติมันไม่ work มันจะเป็นยังไงเนาะคือแค่แค่คิดไม่ออกเลยว่าแบบเออถ้ามันไม่ work ก็คงแบบเขาคงหางานอื่นทำหรือว่าก็สามารถที่จะเอางานนี้ไปเป็นเอ่อสมัครงานที่อื่นได้อะไรเงี้ยมั้งเนาะ
อ่า เป็นไปได้นะคะ
อืม
ก็อันนี้พูดตรงๆนะ ท่านผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกไงก็สามารถมาคุยมาเมาส์กันได้ แต่เรารู้สึกว่า เอ้ย episode นี้เป็น episode ที่ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจจริงๆว่าคนหนึ่งคนสามารถทำอะไรได้เยอะมาก มากกว่าที่คุณคิดนะ คือคุณยังไม่ได้แบบ
อืม
ต้องใช้คำว่า unlock your full potential แม่ในลักษณะนั้นนะคะโอเคในรอบสัปดาห์นี้นะคะ
<laughs> อืมโอเค
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากนะจ๊ะ แหมเหมือนเดิมที่อยู่กันจนจบรายการแล้วรู้สึกว่า สัปดาห์นี้ฟังแล้วแบบ โอ้ รู้สึกดีกับชีวิตมากนะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมติดตามกันสำหรับรายการ StartYup ของเราในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้น้องหมีและพี่โสภณนะคะ แหมแน่นอนต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ